อยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีกุมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับชาวราศีกุมซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ และก็เป็นพลังดวงช่วง วันที่หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเป็นพลังดวงรวมๆนะครับไม่ได้เฉพาะจะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมาก็ขอให้สร้างความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นสมหวังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ชาวราศีกุมตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพลังมงคลดีๆนะครับให้ได้รับพลังดวงดีๆในช่วงครึ่งเดือน แรกของสิงหาคมนี้นะครับก็มา ก็เปิดไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนนะครับให้กับชาวราศีกุมโดยภาพรวมๆนะครับก็ราชาถือไม้เท้านะครับก็ท่านเป็นผู้ที่มีศักยภาพในการบริหารในการจัดการนะครับจับทำอะไรก็สู่เป้าหมายความสำเร็จได้ในทิศทางที่มั่นคงรุ่งเรืองนะครับอะไรที่มั่นคงอยู่แล้วก็ท่านดูแลนะครับบริหารจัดการ ให้มั่นคงเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีการได้รับการไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีนะครับได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลอย่างเหนียวแน่นแข็งแรงมั่นคงนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆของท่านก็เดินหน้าอย่างมั่นคง อย่างเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ อัศวินถือไม้เท้านะครับท่านมีพลังมี passion ในการขับเคลื่อนในการทุ่มเทนะครับก็ทำให้ท่านสามารถดึงดูดเม็ดเงินผลประโยชน์เข้ามาด้วยความคล่องตัวเช่นกันนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้หลายๆท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางนะครับเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่เกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับธุรกิจของท่านใครที่เคยอยู่ในห้องแอร์ในที่โต๊ะทำงานนะครับก็จะมีออกไปสัมผัสเนื้องานในไซต์งานอะไรต่างๆนะครับก็ในแหล่งผลิตอะไรต่างๆนะครับหรืออาจจะมีการเดินทางไปอบรมสัมมนาในเชิงความรู้วิชาการนะครับให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นกับทักษะไอเดียที่หลากหลายหรือบางทีก็ถูกส่งไป ศึกษางานนอกพื้นที่ต่างสาขานะครับก็ทำให้สถานการณ์ของ การงานธุรกิจของท่านนั้นสู่ความสำเร็จเติมเต็มสู่เป้าหมายแห่งความรุ่งเรืองถ้าเคยขาดสมดุลไปบ้างอะไรต่างๆที่บางทีสภาวะต่างสังคมนะครับที่อาจจะไม่อำนวย ในก่อนหน้านี้นะครับที่ทำให้สถานการณ์ต่างๆของท่าน drop down ลงไปในการขาดรายได้นะครับในการที่ความสำเร็จไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั้นนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับโอกาสที่ดีต่างสังคมเข้ามาเติมเต็มนะครับให้ท่านนั้นสู่ความสมหวังสำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็ได้รับการสนับสนุนมีชื่อเสียงนะครับเป็นประกาย รัศมีแห่งความเติบโตในทิศทางที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูต่อไปที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่างสังคมนะครับด้วยความอุดมสมบูรณ์ สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับแม้ท่านจะมีปัญหาบ้างนะครับในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งอาจจะมีปัญหามาจากคนในครอบครัวก็ได้นะครับที่เข้ามา ก็ท่านก็สามารถที่จะเคลียร์ปัญหานั้นได้สำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็บริหาร ให้เดินหน้าเติบโต รุ่งเรืองต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับอะไรที่เป็นปัญหาก็กำจัดได้อย่างรวดเร็วนะครับก็สร้างความมั่นคง ความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามากับความสำเร็จนะครับความกลมเกลียวความรักความสามัคคีนะครับอบอุ่นกันในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น ของเพื่อนร่วมงานในองค์กรหรือในคนในครอบครัวก็ตามนะครับที่การงานธุรกิจที่ทำอยู่กับบ้านหรือร่วมกับคนในครอบครัวเป็นธุรกิจกงสีอะไรต่างๆนะครับหรือการงานธุรกิจที่มีเพื่อนร่วมงานในองค์กรอะไรต่างๆนะครับก็มีความสนิทสนมกลมเกลียวนะครับที่ ร่วมมือร่วมมือร่วมใจกันในทิศทางที่ดีที่มองเป้าหมายร่วมกันของความสำเร็จนะครับนายจ้างลูกจ้างก็รักใคร่กันดีนะครับที่สนับสนุนนะครับไม่ว่าท่านจะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะครับท่านก็สามารถที่จะคลี่คลายรับมือได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับแม้จะเป็นสภาวะปัญหา ยากๆสำหรับคนอื่นก็ตามนะครับแต่ด้วยพลังด้วย passion ของท่านนะครับแล้วก็ด้วยความสุขุมรอบคอบใช้เหตุใช้ผลใช้ประสบการณ์ต่างๆนะครับก็สามารถรับมือได้ทุกปัญหานะครับที่จะสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการพัฒนาแปดเหรียญนะครับที่จะสร้างความเติบโตท่านขยันมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นะครับก็ทำให้ สร้างรายได้รายรับเข้ามามากขึ้นนะครับหรือมีการพัฒนาในเรื่องของคุณภาพประสิทธิภาพอะไรต่างๆหรือเรียกว่าได้รับแรงแข็งแรงแข็งแกร่งจากหุ้นส่วนก็ได้นะครับในช่วงนี้ที่จะเข้ามาเป็นพลังเสริมความแข็งแรงแข็งแกร่งให้ท่านมีการขยายตัว สู่ความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาเติมเต็มมากกว่าที่ผ่านๆมานะครับใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็เป็น สร้าง รายได้รายรับด้วยกัน ทั้งสองฝ่ายด้วยการขยันด้วยการทุ่มเทนะครับแต่ในสถานการณ์ของการเริ่มต้นในต่างถิ่นต่างแดนในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับจากราศีกุมนะครับที่เจ็ดดาบขึ้นมาในเรือนของต่างถิ่นต่างแดนนะครับแล้วก็ตรงกับหนึ่งดาบนะครับท่านอาจจะมีปัญหาเข้ามา เพราะฉะนั้นต้องไตร่ตรองด้วยความรอบคอบอะไรไม่กระจ่างชัดนะครับก็ศึกษารายละเอียดในทิศทางที่ดีเพื่อคลี่คลายปัญหาต่างๆนะครับก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนอะไรลงไปนะครับโดยเฉพาะการทำธุรกิจ อะไรต่างๆในต่าง จังหวัดต่างประเทศอะไรก็ตามในถิ่นแดนไกลโพ้นนะครับที่อาจจะมีปัญหาเข้ามาที่อะไรไม่ชัดเจน นะครับหรือบางทีการเริ่มต้นของท่านอาจจะมีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีที่จะจ้องเอารัดเอาเปรียบอะไรกับท่านได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องใช้ความสอดส่องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับทำความกระจ่างชัดให้ชัดเจนนะครับหรือบางทีเป็นสถานการณ์ที่มีโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่อาจจะมีการช่วงชิงกันมานะครับใช้ความสามารถ ในการประมูลหรืออะไรต่างๆแล้วก็อาจจะมีสถานการณ์ของการยัดใต้โต๊ะติดสินบนอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ชาวราศีกุมก็พยายามตรวจตรองอาสอดตรวจสอบสอดส่องดูเพื่อความโปร่งใสนะครับและก็ท่านก็สามารถที่จะปรับสมดุลในสภาวะต่างๆนะครับยืดหยุ่นในสภาพคล่องตัวนะครับรู้จักความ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 คิดเห็นของผู้อื่นมาแก้ไขปัญหาผนวกกับความเชื่อมั่นของตัวเองนะครับก็ทำให้ สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ด้วยความปลอดภัย นะครับก็สร้างสถานการณ์ของการเติบโตมากกว่าเดิมที่ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เรียกว่าก่อนที่จะเกิดความสำเร็จมั่นคงนั้นอาจจะเป็นช่วงของการเหนื่อยพอสมควรเช่นกันนะครับกับชาวราศีกุมนะครับซึ่งบางทีบางสถานการณ์ที่ drop down ลงไปก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะต้องทุ่มเทกับความเปลี่ยนพยายามนะครับที่อาจจะต้องทำความเข้าใจกับผู้อื่นอะไรต่างๆหรือต้องต่อสู้พอสมควรนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสามารถผ่านไปได้แต่ ต้องเหนื่อยก่อนนะครับแล้วก็จะสร้างความมั่นคงเข้ามาให้ท่านได้รับ มั่นคงต่อไปในทิศทางที่รุ่งเรืองให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างมั่นคงนะครับอะไรที่เป็นปัญหานะครับ จะถูกตัดจบในสถานการณ์ของการต่อสู้อะไรต่างๆนะครับจะถูกตัดจบด้วยความปลอดภัยแล้วก็เดินหน้าสู่ความมั่นคงอย่างรุ่งเรืองต่อไปอาจจะมีสถานการณ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ได้ด้วยนะครับสำหรับบางท่านในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่อาจจะเกิดปัญหาในการงานของท่านที่อาจจะมีเข้ามานะครับบางท่านก็อย่างที่กล่าวนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการมีปากมีเสียงอะไรกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันที่อาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของการงานและก็ให้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งบางทีอาจจะเกิดสถานการณ์ตุการการแกล้งก็ได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับเพราะว่าเจ็ดดาบก็ขึ้นมาห้าไม้เท้าก็ขึ้นมานะครับที่บางที ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีสำหรับท่านนะครับที่เข้ามาเบียดเบียนนะครับที่จะทำให้เป็นปัญหาและต้องต่อสู้แต่ท่านก็สามารถที่จะจบปัญหาได้ในทิศทางที่ดีนะครับกับการคิดในมุมที่หลากหลายในมุมที่กว้างขวางในมุมที่แตกต่างนะครับก็เป็นจุดประกายให้ท่านได้พบกับโอกาสดีๆที่จะสร้างความรุ่งเรืองเติบโตเข้ามาเต็มที่นะครับจบปัญหาต่างๆลง ด้วยความปลอดภัยและก็เปลี่ยนแปลงสู่การเติบโตสู่ความสมบูรณ์สมดุลต่อไปด้วยความรุ่งเรืองนะครับอย่างมั่นคงบางท่านมีโอกาสโยกย้าย ถึงต่างประเทศนะครับอย่างที่กล่าวมาแต่ก็ต้องระมัดระวังต้องใส่ใจในรายละเอียดด้วยนะครับที่บางทีในสถานการณ์ต่างตำแหน่งนะครับบางทีเป็นตำแหน่งในต่างประเทศที่อาจจะเรียกว่า แทนที่จะเป็นโอกาสของท่านนะครับที่จะได้รับตำแหน่งนั้นนะครับแต่บางทีก็จะมีผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับที่อาจจะเข้ามามีนอกมีในอะไรต่างๆในลักษณะเชิงไม่โปร่งใสนะครับอันนี้ก็พยายามสอดส่องเช็ครายละเอียดต่างๆนะครับท่านจะได้ไม่เสียผลประโยชน์ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาวราศีกุมในช่วงนี้นะครับการเงินของท่านก็มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับให้ มีความสมบูรณ์บริบูรณ์กับความสำเร็จของท่านอย่างมั่นคงนะครับสังคมก็เปิดโอกาสเติมเต็มทางการเงินเข้ามาให้กับท่านได้รับอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับเงินต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับก็เข้ามาเติมเต็มสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูหรือสถานการณ์ทางการเงินนะครับที่อาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้อื่นเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยนะครับในเรื่องความเป็นความตายของผู้อื่นก็จะเข้ามาเติมเต็มทางการเงินให้กับท่านได้รับในช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับแล้วก็บางท่านก็มีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินนะครับที่นอกเหนือจากความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะมีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาแล้วก็การพัฒนาในเรื่องของคุณภาพประสิทธิภาพการขยันมากยิ่งขึ้นนะครับก็ยิ่งสร้างรายได้รายรับของท่านในช่วงนี้ให้มีมากยิ่งขึ้นบางท่านก็จะมีการตั้งเป้าหมายเก็บออมรอมริบนะครับในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์สะสมเงินไว้กับการใช้จ่ายกับสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับบางทีก็อยากจะซื้อบ้านสร้างบ้านซื้อที่ดินนะครับหรืออยากจะเปลี่ยนรถใหม่หรือใครที่ไม่มีรถก็อยากจะซื้อรถมาไว้เป็นส่วนตัวนะครับหรือมีการตั้งเป้าหมายในการที่จะใช้จ่าย กับสิ่งของที่มีต้องใช้เงินเยอะๆนะครับจึงอาจจะตั้งเป้าหมายในการประหยัดอะไรที่เคยใช้จ่ายแล้วก็ตามไม่ ไม่เกิดความชัดเจนในเรื่องของผลประโยชน์ท่านก็จะมีการตัดจบกับการใช้จ่ายนั้นนะครับแล้วก็วางระบบระเบียบ ปรับยืดหยุ่นนะครับในการใช้จ่ายให้เกิดความสมดุลเพื่อสร้างสถานการณ์ให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนด้วยความปลอดภัยในทางการเงินนะครับก็สร้างความมั่นคง ทางการเงินของท่านให้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับคนที่โสดก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่ไพ่ไม่ได้บ่งบอกถึงในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะครับอาจจะด้วยท่านเอาเวลาไปทุ่มเทกับการพัฒนานะครับในเรื่องของการดูแลการบริหารการงานหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อย เร่งร้อนหรือไม่ค่อยกระตือรือร้นในการที่จะหาความรักความสัมพันธ์นะครับก็ยังตั้งการตั้งกำแพงยังเลือกอะไรเอาไว้แล้วก็ใช้ชีวิตกับการรักตัวเองแล้วก็ผูกพันกับคนในครอบครัวนะครับก็มีความสุขมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ปลอดภัยก็อยู่แบบโสดๆอย่างเหนียวแน่นเช่นกันนะครับแม้บางคนอยากจะมีความรักความสัมพันธ์นะครับบางทีก็จะไปสื่อสารความสัมพันธ์กับผู้หนึ่งผู้ใดแต่ไม่ได้รับการตอบสนองเข้ามานะครับก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับก็จะได้รับการดูแลด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับแม้จะมีสถานการณ์การงานที่ต้องดูแลมากมายก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ที่รู้ความแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อะไรเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ทำให้ขาดสมดุลลงไปบ้างก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะใช้เหตุใช้ผลแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาคลี่คลายปัญหาต่างๆนั้นให้จบสิ้นด้วยความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเป็นโป้งแง่ไม่งอนอะไรกันก็ตามนะครับหรือมีเรื่องอะไรที่แอบแฝงลับลมคมในในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็มาปรับความเข้าใจกันแล้วก็เติมเต็มความสมดุลเข้ามานะครับรู้จักยืดหยุ่นผ่อนคลายรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันในสถานการณ์บางอย่างนะครับที่อาจจะมีเข้ามาที่กระทบกระทั่งในความรักความสัมพันธ์นะครับก็พร้อมที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเป็นคู่รักที่ดีต่อกันนะครับก็ทำให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นั้นแม้จะมีปัญหาก็เข้าใจกันในทิศทางที่ดีเดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงนะครับส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ได้รับการดูแลใส่ใจนะครับให้มีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับก็ใส่ใจในรายละเอียดในความรักความสัมพันธ์ที่จะเติมเต็มอะไรใหม่ๆให้มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ที่มีอย่างเหนียวแน่นนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนแรกของสิงหาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ